ทักทายแฟนๆชาวพิษณุโลกเจ้าเหนืออะไรกันนิดนึงครับ
ได้ครับ ก็ขอสวัสดีแฟนๆชาวพิษณุโลก ชาว New Generation Zone ด้วยละกันครับ ผม Kacha ครับ
ครับเสียงเหมือนเบาไปนะครับ Kacha
เบาไปใช่ไหมครับ
นี่เสียงชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ
โอเคครับ โอเคฮะ
นึกว่าแรงหมดซะแล้วเพราะว่าคลื่นสุดท้าย
ยัง ฮะยังครับ
<laughs> ครับผมก็วันนี้เป็นยังไงบ้างโอ้โหไป Phone In มาแล้วกี่จังหวัดกี่สถานีจำได้ไหมครับเนี่ย
วันนี้ Phone In มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ประมาณ18ครับ
โอ้โห 18โอ้โหคิวยาวเหยียดเลยวันนี้
ครับผม
มีพักทาน กับข้าวกับปลาบ้างยัง
ก็มีพักทานเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมก็วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาเจอกันสดๆเนาะแต่ว่าก็มาคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของซิงเกิลต่างๆนะครับ
ได้ฮะ ครับผม
แน่นอนครับสำหรับงานเพลงก่อนอื่นถามถึงแค่ของเลียนแบบกันก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าเพลงนี้นี่เป็นไงบ้างครับพลิกความคาดหมายไหมเพราะว่าเพลงฮิตมากๆเลยแล้วก็เพราะด้วยครับเพลงนี้
ได้ครับ เกินความคาดหมายครับสำหรับเพลงแค่ของเลียนแบบฮะ <coughs> ก็ ดีใจที่ เพลงแค่ของเลียนแบบได้การตอบรับที่ดีมากๆครับ ใครหลายๆคนชอบเพลงแค่ของเลียนแบบแล้วก็ขอกันเข้ามาเยอะมากครับ
ครับ
ทำให้แบบเราเป็นศิลปินเองแล้วรู้สึกชื่นใจมากๆครับที่เพลงเรามีคนฟังเยอะขนาดนี้ครับ
แล้วก็ติดชาร์ตด้วยเนาะ
ใช่นี่ดีใจเข้าไปใหญ่เลยครับ
นะครับ ดีใจเข้าไปคูณสองนะครับ
ใช่ฮะ
<laughs> แล้วทีแรกที่เราร้องเพลงนี้เนี่ยเราแอบคิดในใจไหมเพลงนี้ต้องฮิตต้องแบบโดนใจแฟนๆขนาดนี้
เราแค่หวังว่าครับเราแค่หวังว่าเพลงที่เราร้องออกไปจะโดนใจจะถูกใจแฟนๆแฟนๆจะชอบฟังกันจะขอกันเข้ามาครับแต่เราไม่ได้แบบ คาดหวังว่าเพลงนี้จะต้องดังเลยจะต้องดังให้ได้อะไรประมาณนี้เรา ไม่ได้คาดหวังถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับผมสำหรับแฟนๆนี่เขาที่บอกว่าชอบเพลงแค่ขอเลียนแบบชอบอะไรครับความโดดเด่นของเนื้อหาหรือว่าเพลง
น่าจะเป็นความโดดเด่นของเนื้อหาของตัวดนตรีด้วยครับหลายๆอย่างที่มารวมกันองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มารวมกันจนออกมาเป็นเพลงแค่ของเลียนแบบนะครับ
ครับผมจนล่าสุดนะครับแหมก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องคอยนานนะครับมีซิงเกิลใหม่มาแล้วล่ะเพลงนี้นี่รู้สึกว่าฟังแล้วเป็นเพลงรักสดใสยิ้มได้นะครับเพลงนี้ก็ให้
ครับผม ครับ ครับผม
Kacha พูดถึงบ่ายสองนิดนึงครับว่าเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับสำหรับเพลงบ่ายสองนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่รอฟัง Kacha ร้องเพลงที่มีจังหวะมากขึ้นมามากกว่าเดิมนะครับตอนนี้ก็จะได้ฟังกันแล้วสำหรับเพลงบ่ายสองเพลงบ่ายสองนี้นะครับได้พี่ว่านธนกฤษครับผมรุ่นพี่มาเป็นโปรดิวเซอร์เป็นคนเขียนเพลงบ่ายสองขึ้นมาให้ Kacha ได้ร้องครับผม แล้วก็ตัวเพลงก็จะเป็นการที่พูดถึงว่าเราคิดถึงใครคนหนึ่งในความรักในด้านบวกครับผม
ครับก็ได้นักล่าฝันรุ่นพี่
ได้นักล่าฝันรุ่นพี่ครับ
ครับ
มากประสบการณ์ด้วยฮะ
<laughs> ประสบการณ์แล้วก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงรักเลยเนาะคนนี้
ครับผมใช่
นะครับพอพี่กับเพื่อนๆฟังเช็คฟังเพลงบ่ายสองครั้งแรกนี่โอ้โห กลิ่นอายของเพลงพี่ว่านลอยมาเลย
ใช่ครับพี่ว่านเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
<laughs> เป็นคนแต่งเพลงนี้เนาะเราจะทำให้นึกถึงพี่ว่านแล้วก็เขาถือว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกไหมครับ
นี่เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกระหว่าง Kacha กับพี่ว่านธนกฤตครับ
เป็นยังไงบ้างครับเขาฝีมือการ produce ของพี่เขาแล้วก็ทำงานด้วยกันเข้าขากันดีไหม
ตื่นเต้นครับอย่างแรกคือตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยร่วมงานกับพี่ว่านมาก่อนแล้วก็คิดไปต่างๆนานาอุ้ยพี่เขาจะดุไหม พี่เขาจะ ทำงานซีเรียสขนาดไหนแต่พอมาเจอจริงๆที่เขาเป็นคนที่สนุกครับเป็นคนที่ทำงานสนุกมากอยู่ด้วยแล้วแบบ สนุกมากตอนทำงานฮะ
อืมครับผมซึ่งหากพูดถึงเวลาบ่ายสองนี่ก็เป็นเวลาที่ Kacha บอกว่าเหมาะที่สุด
เหมาะที่สุดครับในการที่จะ
นะครับ
ไปบอกรักหรือการที่จะคิดถึงใครสักคนหนึ่งฮะ
ขอ อิ่มหนำสำราญในเรื่องของการทานนิดนึงจะได้มีแรงใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ครับผมก็ถือว่าเป็นเพลงที่ ปล่อยออกมาล่าสุดตอนนี้เพลงนี้ปล่อยออกมาได้นานเท่าไหร่แล้วแล้วก็ feedback เป็นยังไงบ้างครับ
เพลงนี้ปล่อยออกมาตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ครับผม
อืม
feedback ที่ได้กลับมาตอนนี้ก็มีกระแสตอบรับกลับมาที่ดีครับเริ่มจากแฟนๆก่อนเลยแล้วกันฮะแฟนๆก็รู้สึกชอบเพลงนี้ครับเพราะว่ามีโอกาสได้ฟัง Kacha ร้องเพลง เร็วที่มีจังหวะเร็วขึ้นแล้วก็ได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองของ Kacha ครับ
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 อ๋อคือเพลงนี้ที่ตั้งใจที่จะมาให้รับกับวาเลนไทน์เลยจะได้สดใสกันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมครับผมก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่าจะถ่ายทอด บุคลิกความสดใสเนาะซุกซน
ครับผม ใช่ฮะ
นะครับเพลงนี้รู้สึกว่า เพลงนี้เข้ากับตัวเรามากกว่าเพลงที่ผ่านมาไหมหรือว่ายังไง
ผมว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงที่แล้วกับเพลงนี้ผมว่าเข้ากับตัวผมได้หมดครับผมเพราะว่ามันออกมาจากมันเป็นอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งของตัวผมแค่นั้นเองครับผมที่ถูกดึงออกมาฮะ
อืม ครับเพราะฉะนั้นก็ลบล้างที่บอกว่า Kacha หน้าเดียวอะไรอย่างนี้ก็ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วใช่ไหม
ครับผมมีหลายหน้ามากครับตอนนี้
มีหลายหน้า <laughs> เป็นหนุ่มหลักอารมณ์
<laughs> ครับผม
<laughs> นะครับมีแฟนๆฝากมาบอกว่าให้ Kacha ทานเยอะๆหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าจะซุบผอม
แน่นอนครับกำลังทานเยอะๆอยู่ครับไม่ต้องห่วงฮะ
<laughs> ก็ช่วงนี้อาจจะต้องบำรุงนิดนึงใช่ไหม
ครับผม
ครับแล้วได้มีไปเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าไปร้องเพลงเหล่านี้บนเวทีให้แฟนๆได้ฟังบ้างหรือยังครับ
ก็ช่วงนี้ก็กำลังเริ่มเดินสายตามที่ต่างๆครับเพื่อจะเอาเพลงบ่ายสองไปร้องให้ทุกๆคนได้ฟังกันครับผม
อืมก็แฟนๆก็ฝึกร้องให้คล่องปากเนาะจะได้ไปร้องตามให้กระหึ่ม
ใช่ฝึกร้องไปร้องด้วยกัน ครับผม
นะเวลาศิลปินได้ฟังแฟนๆร้องนี่เขาก็จะยื่นไมค์ให้ร้องก็จะได้ไม่เหนื่อย
ดีใจด้วยนะ
<laughs> แล้วก็ดีใจด้วยเนาะเวลาที่เห็นเขาร้องเพลงของเราได้
ครับเห็นร้องเพลงเราได้ครับ
อืมครับแล้วทีนี้ ผลตอบรับดีขนาดนี้ครับ Kacha แสดงว่าตอนนี้ซิงเกิลใหม่ๆหรือว่าโปรเจกต์ต่อๆไปที่เตรียมไว้นี่มีรอหรือยัง
ก็น่าจะมีออกมาเรื่อยๆให้ได้ฟังกันครับผมก็คอยติดตามกันเรื่อยๆแล้วกันครับแต่ตอนนี้ฮะอยากจะ ให้ฟังบ่ายสองก่อนครับเพราะว่าบ่ายสองเพิ่งออกมาแล้วก็ ทุกๆซิงเกิลที่ออกมาผมตั้งใจทำฮะพี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนตั้งใจทำมากๆครับผม
อืมเป็นความตั้งใจของเรา
ครับ
แล้วนะครับถ้าทำเพลงไปเรื่อยๆนี่มีโอกาสไหมที่เราจะได้ไป featuring หรือว่าไปร่วมกับนักล่าฝันกับ AF คนอื่นๆบ้างนี่ครับ Kacha มีไหม
เรื่องนี้ผมว่ามันผมยังไม่สามารถตอบได้ครับมันเป็นเรื่องของ
ครับ
อนาคตนะครับเพราะว่าอนาคตเราก็
อืม
ไม่สามารถทราบได้อย่างแน่ชัดว่าจะเป็นยังไงครับผมยังก็ต้องคอยติดตามต่อไปเรื่อยๆไม่แน่อนาคตอาจจะมีโอกาสก็ได้ครับ
ครับแต่ใจเราล่ะครับใจเราอยากไหม
ถ้ามีโอกาสได้ featuring หรือได้ร่วมงานกับพี่ๆหรือเพื่อนๆนักล่าฝันคนอื่นๆผมว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับได้ลองทำอะไรที่แปลกใหม่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆครับ
ครับผมแล้วอย่างนี้นะครับก็ต้องรอติดตามข่าวดีเนาะแล้วก็มี
ครับผม
งานใหม่ๆอะไรก็คงจะได้มาแจ้งบอกแฟนๆกันมีช่องทางในการติดต่อ Kacha ไหมครับอยากจะทราบข่าวคราวความเคลื่อนไหว
แน่นอนครับมีแน่นอนครับก็สามารถ มาติดตามความเคลื่อนไหวของ Kacha ได้นะครับที่ Twitter ครับผมใครที่เล่น Twitter ก็ไป follow กันได้นะครับที่ Kacha KACHA_AF8 ครับผมและสำหรับใครที่ไม่ได้เล่น Twitter นะฮะแต่ใช้อินเทอร์เน็ตเล่นอินเทอร์เน็ตก็เข้าไปเยี่ยมชมไปทักทายไปพูดคุยกันได้ครับในเว็บบอร์ดของ Kacha ครับที่ www.kachafc.com ครับ
ครับผม
แล้วก็ใครที่ เขาเรียกว่าชอบกดไลค์รูปเล่น Instagram ฮะก็ไป follow Kacha ได้เหมือนกันที่ Kacha KACHA_lowbat LOWBAT ครับ
อืมโหเรียกว่าเปิดทุกช่องทางให้แฟนๆได้ติดตามเลย
ให้ได้ติดต่อกันเลยครับใช่ครับ
นะครับคอโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็
ครับผม
เลือกเอาละกันหรือว่าบางคนอาจจะชอบทุกอย่างติดตามหมดเลย
ใช่ ตามทุกอย่างได้ครับ
<laughs> นะครับนี่เกือบลืมถามไปเลยมีแฟนๆถามมานิดนึง
ครับ
ทรงผมครับ Kacha มีโครงการจะเปลี่ยนทรงไหม
ทรงผมตอนนี้มีโครงการจะเปลี่ยนทรงไหมตอนนี้ณปัจจุบันนี้ยังไม่มีโครงการที่จะเปลี่ยนทรงครับยังจะคง ทรง ยังจะคงเขาเรียกว่าหัวเห็ดสไตล์ไว้
<laughs> อ๋อนึกว่าจะเปลี่ยนทีละซิงเกิลพอซิงเกิลนี้เสร็จแล้วอ้าวซิงเกิลหน้าเปลี่ยนผมเสียบทรงผม
ยังครับยังครับผมยังไม่ขนาดนั้นครับ
ยังไม่ขนาดนั้นนะ <laughs> แล้วก็ต้องติดตามกันนะครับว่า
ใช่ครับ
ซิงเกิลต่อไปนี่ Kacha จะมาแนวไหนนะครับหลังจากที่เป็นเพลงแบบ
ครับผม
ช้าๆซึ้งๆเศร้าๆเหงาๆไปแล้วแล้วก็ล่าสุดก็เป็นเพลงรักที่สดใสนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วสำหรับช่วงสุดท้ายครับ Kacha ฝากถึงแฟนๆชาวพิษณุโลก ที่ฟังอยู่นะครับแล้วก็7จังหวัดเหนือตอนล่างตอนนี้ครับที่ติดตามเสียงนี้อยู่ครับ
ครับผมก็ฝากถึงแฟนๆชาวพิษณุโลกนะครับแล้วก็ผู้ฟัง New Generation Zone ทุกๆคนเลยนะครับผมก็ขอฝากเพลงบ่ายสองไว้ด้วยละกันครับเพราะตอนนี้มีทั้งตัวเพลงแล้วก็ตัว MV ออกมาแล้วครับสามารถไปชมกันได้นะฮะที่ www.truemusic.com หรือว่า YouTube ก็ได้ครับผมดาวน์โหลดได้เหมือนกันที่ www.truemusic.com ครับหรือใครที่ใช้ TrueMove H ครับกด2 4ตัวครับแล้วโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงที่คุณต้องการได้เลยครับผมเท่านั้นคุณก็จะได้เพลงบ่ายสองหรือแค่ของเลียนแบบหรือหลายๆเพลงในค่าย True Fantasia ไว้ในครอบครองแล้วครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตั้งใจทำทุกๆผลงานจริงๆฮะ
ครับผมก็ฝากกันทุกช่องทางนะครับแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ารัก
ครับผม
Kacha ชอบ Kacha ก็อาจจะต้องโหลดที่แบบถูกกฎหมายถูกลิขสิทธิ์นิดนึง
ใช่ครับ
เนาะเป็นกำลังใจกับศิลปินเป็นอย่างดีเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วครับ Kacha น้องๆ AF จะเตรียมเข้าบ้านกัน เมื่อไหร่ยังไงแล้วฐานะรุ่นพี่อยากจะฝากบอกอะไรพวกน้องๆบ้าง
น้องๆ AF รุ่นต่อไปใช่ไหมครับอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบแน่ชัดเหมือนกันนะครับว่า
ครับ ยังไม่ทราบ
จะเข้าบ้านกันเมื่อไหร่แต่พูดเผื่อไว้เลยแล้วกันฮะ
ครับ
ก็ขอให้ น้องๆว่าที่รุ่นต่อไปนะครับก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ครับอย่าลืมว่าเราเป็นคน ที่มีความฝันมีความเชื่อก็อยากจะอย่าละทิ้งความเชื่อตัวเองฮะไม่ว่าอุปสรรคมันจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆเป็นประจำอยู่แล้วก็สู้กับมันต่อไปครับผม
ครับอย่าท้อแท้กับอุปสรรคที่มีเข้ามานะครับ
อย่ากลัวครับ
แล้วก็พี่ Kacha นี่เขาก็จะเป็นกำลังใจให้น้องๆอยู่ห่างๆ
ครับผม
นะครับอาจจะซุ่มแอบดูอยู่
ผมซุ่มแอบดูอยู่ประจำอยู่แล้ว
<laughs> ประจำอยู่แล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่มา Phone In พูดคุยกันที่ New Generation Zone นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้มีโอกาสพูดคุยกันอีกนะแล้วก็พี่รุธก็ขอให้ซิงเกิลต่างๆที่ปล่อยมานี่ถูกใจแฟนๆแล้วก็ติดชาร์ตอันดับสูงๆเลยนะครับ
<laughs> ครับผม
Kacha
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆแล้วก็บ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ